โลสวัสดีทุกคนนะครับนี่เราไปอยู่กันในรายการ KTC Gamer นะครับ เดี๋ยววันนี้นะเราก็จะมาเล่น Minecraft Server Hunger Game นะฮะ แล้วก็ อันที่หนึ่งนะฮะ เต็ม โอ้ย ผิดผิดเข้าผิด เอ้า แป๊บหนึ่งนะ เข้าผิด ครับ What เฮ้ย ออกไงวะ เดี๋ยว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 อืมจะออกไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม warp to ไม่ได้อะไรวะ ทับ A ดูดิ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงนะฮะ สปอน โอ้ถ้ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะ กูออกเข้าใหม่ก็ได้วะนะฮะ เดี๋ยวมาเล่น Hunger Game กันดีกว่านะฮะอืม Banana เอช จี อืมมาแป๊บนึงนะ Hunger Game สามก็ได้อะ เต็ม ซาด Hunger Game เดี๋ยวดูดิ นี่ล่ะ โอ้โห เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟเล่นกันได้ ไม่ง้อเว้ย เอ่มมีอะไรเนี่ย มินิเกม เดี๋ยวดูดิ ชิบ warp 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 ดิพี่ เอาพี่ไม่ warp อ่ะ โอ้โห บล็อกลอยฟ้าครับ งั้นก็เล่นมินิเกมก็ได้ไป มินิเกม อืม SkyWars อ่ะ อ่ะ <laughs> สุดท้ายแม่งก็ไม่พ้นนะเนี่ยเนี่ยไอ้ SkyWars เนี่ยแหละนะ ไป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 ดูดิ ยังบวกเหมือนเดิมไหม ง้อบวกสองร้อยนะฮะ สุดยอด สองร้อยเจ็ดสิบหกเลยนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค มาละ อืม ตอนนี้ก็คนห้าคนนะฮะ แป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าปรับหมดแล้วนะ โอเค ไป ไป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  <coughs> ชิบ อืม มาอย่างวะ ห้าสิบวิ เอ ยี่สิบวิสุดท้ายครับ ก็จะ อืม อืม โว้วนับถอยหลังแล้ว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ก่อนอื่นเลยต้องเปิดหีบครับ เปิดหีบหนี ชึบ ไอ้ถังน้ำนี่เอามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ตัดไม้ดิ ชึบ ต้นไม้คือชีวิตนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลย เราต้องตัดไม้ก่อน ไม่แถมขวานมาให้วะ โถ่เอ้ย เอ้า อ๋อ มันบั๊ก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  อย่าตกใจบั๊กบั๊ก เออ ดีเว้ย มองเห็นท้องฟ้าด้วย โอเค ทำโต๊ะครับ ฟึบ ฟึบ ฟืด ตืด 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 ชึบ เอ้ย เอาไม้หมดเลยก็ได้ไป ชึบ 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 ไม่ใช่ครับ ทำดาบ ดาบมีแล้ว แป๊บหนึ่งครับ เอ้ย ขุด แป๊บหนึ่งนะ ขอขุด อันนี้ไปก่อน สองอัน โอเค ไป ครบละ ชึบ ทำดาบ <coughs> ชึบ ไปไปไป พร้อมแล้ว ไหนไหนไหน ใครจะบวก มาเลย มาเลย ชึบ ใส่รองเท้า ใส่หมวก ตรงกลางตรงนั้นใช่ไหม แล้วคนมันหายไปหมดวันนี้ ช่างมันครับ เราต้องขุดหินไปก่อน ชึบ อืม โอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย ผมนี่ลืมเลยครับ ก็ <coughs> ตืดตืดถ้าเกิดไม่เจอพวกแฮกมันก็ดีแหละ แต่เจอแฮกนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอเค ชึบ อย่างที่บอกฮะ ไอ พี ไม่แจกนะฮะ ไปหากันเอาเองนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ โดนอีกนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดเหมือนคลิปที่แล้วนะ บอก ไอ พี เซิร์ฟไปนะ โอ้โห ผมนี่ซวยเลยนะ บอก ไอ พี เซิร์ฟ สุดยอดนะ เป็นเซิร์ฟฝรั่งนะเนี่ย เขาไม่ให้บอก ไอ พี กันนะ ห้ามโปรโมท ไอ พี นะ ก็เลยอดเลยนะฮะ อดเลย แล้วคนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย โถ ชิบ มันกูก็ โอ้ย เครียดเลย งั้นก็เราก็ต้องพักไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย รู้สึกว่า ชึบ อ๋อ มันมีเหรอ เออ ไม่เป็นไรครับ เราขุดนี้ก็ได้ ชึบ บอกแล้ว ช้าๆได้พาเล่มงามครับ อือหือ คิดว่ามันจะมาหาผมแล้วล่ะ ดูมันนี่ครับ ใส่ชุดเต็มยศเลยนะ ใส่มาทำไมก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวก็ตกตายนะ โอ้ย เมฆนี่มันก็บังกูจังเลย เราจะไม่ไปหามันนะฮะ เราจะไปหาไอ้นี่กัน ผมรู้นะว่ามันอยู่ข้างในนะฮะ ชึบ อืม เฮ้ย my friend my friend hello what do you from from here เรียบร้อย เออ เมื่อกี้นี้พูด พูดมั่วนะฮะ พูดมั่วนะ ไม่ต้องมาสนใจนะ กูพูดมั่วนะฮะ ผมพูดมั่วครับ แม่ ได้อะไรมาบ้างวะ ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย จะบอกว่าแม่งตกไปหมดแล้ว เฮ้ย มัน มันเผาอะไรไว้วะ โอ้ย เหี้ยแกเอามา เปลี่ยนดาบแป๊บ มานี่ มานี่ ไป พร้อม พร้อม ลุย ลุย เอ่อ ตรงนี้ก็ได้ ไป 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 นี่มันโง่หรือมันโง่เนี่ย มองไม่เห็นกูหรือไงวะ โถ่เอ้ย เราจะไม่ไปหามันนะฮะ เราจะให้มันมาหาเรานะฮะ รู้สึกว่าก็เหลือประมาณสักห้าหกคนแล้วมั้งในนี้ใช่ไหม เหลือสามคนสี่คนนะ เอาสี่คน ตึงตื้อดึงตื้อดึง สี่คน บอกแล้วเซิร์ฟแหลกนะ อย่าขุดเร็วนะ รู้สึกว่าปิงของเรานะ จะไม่เสถียรกับเอ่อของเมืองนอก เซิร์ฟนอกเขานะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็พอให้ผมเล่นได้นะ ชึบ โอ้โห มาดูพวกฝรั่งหน้าโง่มันพิมพ์อะไรกันก็ไม่รู้นะ ผมก็อ่านไม่ออกนะ นี่ตกลงเขาโง่หรือเราโง่ปะ เออ ถ้ามานี่ไม่มีคนนะ เดี๋ยวจะฟาดให้ดูเนี่ย ผมรู้ว่ามี คนอยู่ อยู่อีกที่หนึ่งนั่นเองนะ นี่อะไรล่ะ โถ ทีม ทีม ยูทีม ทีม for me ทีม ทีม เอ้ย ทีม yeah yeah I team I team <laughs> กูชื่อทีม ไอสัตว์ yeah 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 ไอสัตว์จะมาฆ่ากูแล้ว Don't kill no kill please โอ้โห มันฆ่าเพื่อนมันแล้ว มันฆ่าเพื่อนมันแล้ว ไอ้เหี้ยมันฆ่าเพื่อนมันแล้ว โอ้โห มันมาแล้วครับ เดี๋ยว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  ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น วางถุงกาวก่อนเพื่อน ทีมบ้านมึงเดี๋ยวมึงฆ่าเพื่อนมึงไอ้ชิบหาย มึงฆ่าเพื่อนมึงมึงจะมาฆ่ากูใช่ไหมไม่ได้ฆ่ากูหรอก มาดิมาดิ กูมีเรนโบว์มาดิมาดิกูมีเรนโบว์อ้าวเฮ้ยไอ้สัสธนูหมดธนูหมดเดี๋ยวเดี๋ยว ธนูหมดธนูหมดธนูหมด เดี๋ยวขอไปตั้งหลักแป๊บ เฮ้ยมันต่อบล็อกว่ะ กูบอกว่ากูทีมไม่ใช่มึงจะมาฆ่ากูได้ไงวะ no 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 ไม่เอา ลั่น ลั่น กูลั่นอยู่ มึงเข้ามาดิมึงเข้ามา มึงเข้ามาเลยกูตั้งฐานไว้แล้วมึงเข้ามา มึงมามึงมา มึงมามึงมา มึงบินแน่มึงบินแน่มึงบินแน่เดี๋ยวดูลายก่อน ทีมพี่มึงดิมึงต่อยกูชิบหาย วาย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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก <laughs> ทีมบ้านมึงดิมึงฆ่ากูชิบหายมาดิมาดิ มามามา เอาเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิอู้อู้ยัดเคโอ้ดับดับแม่งเลย เอองอ อันดับแรกครับวางวางน้ำก่อนเดี๋ยวตกตาย เอาดิเอาดิเอาดิ มามามาดิมาดิ เฮ้ยแม่งต่อบล็อกไอสัตว์แม่งต่อบล็อกไอ้เหี้ย โอ้ยเดี๋ยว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  อย่ามาฆ่ากูอย่ามาฆ่ากู เฮ้ มาดิมาดิ ลงมาลงมาลงมา กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงลงมา ลงมาดิ Come on come on follow me no no I don't follow me why เฮ้ยมึงอย่านะมึงอย่ามึงลงมากูต่อยมึงบินนะเว้ย อย่ามานะมึง อย่ามานะกูดาบเหล็กนะเว้ยดาบเหล็ก <laughs> เอาดิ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 ไม่เข้ากูเข้านะไม่เข้ากูเข้านะ ไม่เข้ากูเข้านะไม่เข้ากูเข้านะ อย่านะมึงอย่านะมึงหุจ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  เรียบร้อยครับ อือหือ งอสวยงามครับไป <laughs> โอ้ยอู้เกือบตกไอ้ยัดแค่เกือบตก <laughs> เฮ้ยมันมีกางเกงนี่ด้วยว่ะอะไรเนี่ยดีเยสอะไรเนี่ยไม่ไม่ใช่ดีเยส นะฮะแล้วก็ อุ้ยเยอะเยอะทิ้งทิ้งเกะกะ เยอะเยอะไปเยอะไปทิ้ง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  ทิ้งออกไปทิ้งไปโอเค ไปลุย ลุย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  <coughs> ก่อนอื่นลุยนะตัดไม้แป๊บหนึ่งนะไม้ไม่มีครับ เออ ชึบ แล้วก็เก็บดินครับ เอาดินไปก่อนนะฮะแม่ <coughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเป็นสองคนเองนะ <laughs> มามามาผมพร้อมละ หาตู้ไม่เจอนะไอ้น้อง ชึบเราต้องเดินไปหามันหรือเปล่าเนี่ยต้องให้มันเดินมาหาเราวะ ชึบ เนี่ยบอกแล้วเกมเนี้ยผม ชนะแน่นอนนะไม่ต้องห่วง Hello ดิ Hello man How are you Hello man โอ้ยมันไปไหนแล้ววะหายไปไหนวะ มึงหายไปไหนของมึงมันเนี่ยมึงไม่มากูหยุดนะเนี่ยมึงไม่มากูไม่ตามนะเนี่ยนะ อยู่นี่เปล่า โอ้ย ผมว่าแม่งไม่น่าใช่สองคนวะเพราะแม่งรายชื่อดูแล้วแม่งตกลงไปเยอะมาก คิดว่ามันน่าจะเหลืออยู่นะ นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงหยุดหยุดตัวนี้หยุดตัวนี้หยุดหยุดเลย มึงหยุดเลยนะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเลยมึงหยุดเลย หยุดหยุดหยุด หยุด เอานะไม่เอาเอานะ ไม่เอาเอานะมึงอย่านะมึงอย่านะ โอ้ทะลุโอ้ยแค่ไอ้สัตว์ยิงกูยิงกู ทุบก่อนทุบก่อน โอ้ยยัดแค่มันสูงไม่ได้ดิไอ้เหี้ย มาดิมาดิไม่เอากูเอานะไม่เอากูเอานะไม่เอากูเอาไอ้สัตว์ไม่เอากูเอาไม่เอากูเอาโอ้มันตกโอ้ยมันตกมันตกไอ้ควายไอ้ควายไอ้สัตว์ควายควายควาย ควายเหี้ย camper เปิดห้องไอ้เหี้ยโอ้ I'm winner เอ้ยอ๋อสัตว์ I'm win win winner กูชนะโว้ยกูชนะโว้ย โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
Watch for